สวัสดีครับ ก็หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ เรารู้จักส่วนประกอบของตัวโปรแกรมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เราจะมาทำหน้าแรก แล้วก็นำมาใส่มีหน้าแรกแล้วก็มีปุ่มนะครับ แล้วก็นำมาใส่ใน Cai ของเรานะครับ ก็คุณครูก็สามารถใช้ PowerPoint นะครับ หรือใช้อะไรก็ได้หลักการเดียวกันนะครับ แต่ในคลิปนี้ผมขออนุญาตใช้เป็นตัวของ Photoshop นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ผมเปิดตัวโปรแกรม Photoshop ขึ้นมานะครับ เพราะ <coughs> เพราะว่าเดี๋ยวผมจะออกแบบหน้าแรกกับปุ่มของเขาในส่วนของ Photoshop นั่นเองนะครับ ในส่วนของโปรแกรม Photoshop นะครับพอผมเปิด Photoshop ขึ้นมาผมไปดูนะครับ ว่าขนาดเท่าไหร่แล้วผมไปที่ไฟล์ New แล้วก็ Blank Project ขนาดที่ใช้คือ หนึ่งศูนย์สองสี่หกสองเจ็ด นะครับ หนึ่งศูนย์สองสี่หกสองเจ็ด ผมก็ New ขึ้นมา แล้วพิมพ์ขนาดเป็น หนึ่งศูนย์สองสี่หกสองเจ็ด นะครับ หกสองเจ็ด ไปดูซิถูกไหม หนึ่งศูนย์สองสี่หกสองเจ็ด นะครับ แล้ว แล้วก็กด create ผมบอกว่าหน้าแรกของผมนะครับ ด้านบน เดี๋ยวผมจะเอา background เข้ามาใส่ก่อนนะครับ ผมมีโฟลเดอร์อยู่ desktop ที่ผมทำเอาไว้นะครับ อ่านี่ background อันนี้เลย ผมบอก นี่ผมเอา background มาใส่นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ของคุณครูนะครับ คุณครูจะทำใน PowerPoint ก็ได้นะครับ จะทำใน PowerPoint ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตหยุดคลิปเอาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอผมทำเสร็จ ผมจะมาอธิบายให้ฟังว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างของหน้าแรกนะครับ อ่ะนะครับก็อันนี้คือหน้าตาคร่าวๆนะครับที่ผมทำไว้นะครับของคุณครูอาจจะทำไว้ใน PowerPoint ก็ได้นะครับหรือทำในอะไรก็ได้นะครับต่อมาเดี๋ยวผมมาดูนะครับ ให้คุณครูมองแบบนี้นะครับอันไหนที่คุณครูต้องการจะให้เคลื่อนไหวให้คุณครูเซฟแยกออกไปนะครับอันนี้ยกตัวอย่างนะครับสมมุติว่า พื้นหลังเนี่ยผมจะให้มันอยู่นิ่งๆผมในครัวของ Photoshop เนี่ยเราก็จะปิดตา นะครับจะปิดตา ให้เหลือเฉพาะพื้นหลังแล้วก็ทำการไฟล์ Export Save for Web ออกไป นะครับถ้าใครทำจาก Photoshop ให้เซฟแบบนี้นะครับ อ่ะแล้วก็ผมสร้างโฟลเดอร์ เลือกตรงนี้เป็น พี เอ็น จี นะครับเพราะเราไม่เอาพื้นหลัง แล้วก็กด Save นะครับแล้วก็เราไปที่โฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับที่ชื่อ Cai นะครับ อ่ะผมอาจจะสร้างโฟลเดอร์เพิ่มอาจจะพิมพ์ว่า ซี จี เพื่อเราจะได้รู้ว่าอ๋อนี่คือกราฟิกที่เราทำมานะครับอ่ะตั้งชื่อเป็นหนึ่งกด save อ่ะเราก็ได้พื้นหลังไปแล้วนะครับต่อมา พอได้พื้นหลังเสร็จเราปิดตาผมบอกว่าก็ไอ้รูปผมตรงเนี้ยผมจะให้มันขึ้นแยกมาด้วยมีการเคลื่อนไหวผมก็เซฟแยกออกไป นะครับอันไหนที่ต้องการให้เคลื่อนไหวเราจะต้องเซฟแยกออกไปนะครับทำเหมือนเดิมเลย เป็นสอง ต่อมา ข้อความ นะครับตรงสองตัวนี้จะเป็นสีขาวเห็นไหมครับ ผมบอกว่าผมจะให้ ขึ้นแยกเหมือนกันเราก็เปิดเปิดตาแล้วก็เซฟแยกออกไป กด save นะครับเป็น สาม แล้วก็ปุ่มเข้าสู่บทเรียน นี่ save แยกออกไปเหมือนกัน ไฟล์ Export แล้วก็กด Save for Web นะครับทำแยกแยกออกไปเป็น สี่ เมื่อได้เสร็จนะครับหน้า Photoshop เนี่ย เราก็อาจจะต้องเซฟเก็บไว้นะครับเผื่อไว้แก้ไข อันนี้ผมขออนุญาตเซฟเก็บไว้แล้วกัน อ่ะแล้วก็ปิดไปเลย แล้วเรามาดูในส่วนของโปรแกรม Captivate นะครับ อันดับแรกเราเอาพื้นหลังมาวางนะครับ การวางพื้นหลังเราไปตรง Media เลือกเป็น Image นะครับ แล้วก็ไปโฟลเดอร์เมื่อกี้ที่เราเซฟ รูปมาเก็บไว้นั่นเอง อ่ะผมเอาหนึ่งตรงนี้กด Open เข้ามา ปุ๊บ เห็นไหมครับ เขาก็จะเข้ามาแล้ว ถ้าเราดับเบิลคลิกตรง Timeline จะเกิด Timeline ไหมครับ จะมีชื่อที่ชื่อว่า Image อันนี้ผมกดล็อกไว้เลย เพราะจะได้ไม่ต้องย้ายนะครับ ถ้าเราปิดตา นี่หายไปแล้วนะครับอันนี้ผมล็อกไว้เพื่อไม่ให้ย้ายได้นะครับ ของผมก็จะพอดี รูปภาพเขาก็จะมาพอดี ถ้าไม่พอดีก็ขยายออกมานิดนึง อ่ะผมก็ล็อกไว้เลยนะครับ ต่อมาผมจะเอารูปรูปที่เหลือมาใส่ยกเว้นปุ่มนะครับ ให้เรามองทุกอย่างเป็นรูปหมด ยกเว้นตัวปุ่ม อันนี้รูปของผม พอมาใส่ถ้าสังเกตเห็นไหมครับ มันใหญ่ใช่ไหม เราจะต้อง crop มันเพื่อให้เหลือพื้นที่นะครับ แบบนั้น ก็ได้หรือไม่ crop ก็ได้นะครับเดี๋ยวนี้ผมขออนุญาต crop นิดนึง เราดับเบิลคลิกที่รูปนะครับ แล้วก็มันจะเปิดคำว่า edit image นี่เห็นไหมครับเขาเขามีคำว่า crop แล้วเราก็ทำการ crop เข้ามา แล้วก็กด อ่าตอนนี้มันจะมีอะไร พวกนี้เราไม่ต้องสนใจ นะครับ ไม่ต้องไปสนใจอะไรเขาทั้งสิ้น แล้วก็กด crop นี่เสร็จเห็นไหมครับ ต่อมาเราก็ฟ้าอ่า media image เอาข้อความเข้ามา open นี่เราทำเหมือนเดิมนะครับ เราจะ crop อย่างของข้อความอย่างอื่นออก double click edit image นะครับ กดตรง crop อ่านี้เราไปโดน ส่วนของ พื้นหลังนะครับ เรากด cancel ไปก่อนให้เราสังเกตนะครับ นี่ อันนี้คือส่วนของข้อความนะครับ แล้วก็ edit กด crop แล้วกดติ๊กตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ ตัวล่าง แล้วก็ crop บนล่างเข้ามา เราจะอันนี้อาจจะไม่ต้องติ๊กก่อนเรา crop ก่อนแล้วค่อยติ๊กนะครับ นี่ผมก็ crop เข้ามา อ่ะแล้วก็กดติ๊กเอาไว้ปุ๊บแล้วก็กดโอเค แล้วก็ทำการย่อ ย่อลงมาประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่ะเราก็ได้ส่วนประกอบแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ต่อมาเราจะใส่การเคลื่อนไหวให้กับรูปภาพนะครับ สมมุติว่าข้อความเนี่ยผมยังไม่ให้ขึ้นมา ตรงไทม์ไลน์ตรงนี้นะครับ เราเมาส์คลิกด้านหลังเนี่ยเราลากไปได้ อ่าอันนี้ผมลากไปเลย ผมลากไปก่อนนะครับ ลากไปก่อน แล้วผมบอกว่าข้อความเนี่ยผมจะยังไม่ให้ขึ้น เห็นไหมครับ ถ้าสังเกตข้อความก็จะยังไม่มี เพราะว่า ไทม์ไลน์เขาอยู่ตรงนี้ ผมบอกข้อความผมจะให้ค่อยขึ้นสัก สามวิก่อน แล้วผมก็ดึงข้อความมา ดึงมาแบบนี้ อันนี้ก็ดึงเข้ามาแบบนี้นะครับให้สุด แล้วก็ผมบอกว่ารูปผม รูปนี้นะครับ รูปนี้ รูปนี้นะครับ ผม ผมคลิกที่รูปนะครับ คลิกที่รูปลงไปแล้ว แล้วเลือกตรง ตรง property นะครับ ลองเลือกเป็น option ดู เขาก็จะสามารถใส่รูปใส่อะไรได้นะครับ ในส่วนตรง ตรงนี้เหมือนกัน นี่ แต่ผมก็จะมาเลือกตรง timeline นะครับ เห็นไหมเขาก็จะมีอะไร alpha อ่ะ มีหมุน มีพวกนี้นะครับ เราลองเล่นได้หมดเลยอ่ะสมมติผมคลิกใช้เอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับ ถ้าไทม์ไลน์เล่น เห็นไหมครับ เขาก็จะค่อยๆนั่นขึ้นมานะครับ แต่ก็จะมีเอฟเฟกต์จะค่อยๆสว่างขึ้นมา ในลักษณะแบบนั้นนะครับ อ่ะเราลองเล่นดูนะครับ นี่อัลฟาศูนย์อ่ะเป็นศูนย์ก่อนก็ได้ ให้เขาค่อยๆสว่างขึ้นมานะครับ พอสว่างเสร็จ ผมบอกว่าให้ข้อความอันเนี้ยขึ้นมา ให้ให้ข้อความเนี้ยหมุนเข้ามา ผมก็เลือกตรง rotate เข้ามาได้เลยนะครับ แล้ววิธีการดูนะครับ pre preview หน้านี้สังเกตด้านบนนะครับ เขาจะมีคำว่า preview เรากด กดคำว่า play slide เขาก็จะเล่นตรงสไลด์นี้นะครับ นี่เดี๋ยวกดตรงนี้ แล้วกดตรงคำว่า from this from this slide คือเล่นสไลด์นี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะดูว่านี่เขาก็จะเล่นเห็นไหมครับ ค่อยๆเล่นตามที่เราตั้งเอาไว้ อันนี้ก็ค่อยๆหมุนแต่อันนี้มันไม่ค่อยสวย เราจะเปลี่ยนนะครับ ผมจะเปลี่ยน มันไม่ค่อยสวย ผมจะเปลี่ยนเอฟเฟกต์นี้ กดตรงเอฟเฟกต์นะครับเป็นการนี่กดเอฟเฟกต์นี้จึ๊บกดตรงเอฟเฟกต์อันนี้เราเปลี่ยนได้นะครับ ลบไป เราลบตรงนี้ไหมครับเอฟเฟกต์เนี่ยเราลบ กด yes ไปเราจะเอาแบบไหนนะครับ อันนี้เราเลือกได้ เดี๋ยวจะมันค่อยๆขยายยังไงนะครับ หรืออัลฟาขึ้นมาปกติก็ได้นะครับ เอาอัลฟาขึ้นมาก็ได้เหมือนกันนะครับอ่ะเราลองกดเล่นดู Project แล้วก็ From this slide นะครับอ่ะลองดูว่าได้ไหมปุ๊บนี่โอเคนะครับ ผมว่าผมจะเอาแบบนี้แล้วนะครับ จะเอาลักษณะแบบนี้ ต่อมาเรายังขาดปุ่ม ผมจะนำปุ่มเข้ามาใส่นะครับ ปุ่มจะไม่เหมือนกับกับอันอื่นนะครับ ปุ่มให้เราไปตรงคำว่า interactive แล้วก็มีคำว่า button ใช่ไหมครับ button กด button เข้าไป นี่เขาจะสร้างเป็นปุ่มเล็กๆแบบนี้ขึ้นมา เราลากมาก่อนนะครับ เราทำการดับเบิลคลิกที่ปุ่มนะครับ แล้วก็มาที่แถบ Property นะครับ ในปุ่มเห็นไหมเขาจะมี text button นะครับ แต่เราได้ทำการเซฟปุ่มเอาไว้แล้วนะครับ ให้เราเลือกจาก text button เนี่ยเป็น image button แล้วก็กดสีโฟลเดอร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปหาปุ่มเมื่อกี้ที่เราเซฟเอาไว้นะครับ ที่เราเซฟมาจากโปรแกรมผมเซฟมานี้ปุ๊บอ่าเห็นไหมครับ ปุ่มมันใหญ่ เราก็ไปแก้ก่อนนะครับ เราก็ edit ได้ ถ้าปุ่มมันใหญ่นะครับ หรือเราไม่ edit ก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่แต่ปกติเนี่ยผมจะเซฟเป็นปุ่มเล็กๆมานะครับ เป็นปุ่มเล็กๆเข้ามาอันนี้เอาปุ่มใหญ่ก่อนนะครับอ่ะแล้วเราก็ดึงอันนี้มาให้สุดนะครับ ดึงมาให้สุดเลย ดึงมาปุ๊บอ่ะโอเค กดเซฟแล้วเราลอง preview ดูนะครับ preview ดูหน้าแรกของเราก่อน นี่ นี่ แล้วก็มีปุ่มเห็นไหมครับ ได้ปุ่มเข้ามาแล้วนะครับ ต่อมาเรามาเพิ่มลูกเล่นให้กับปุ่มนิดนึงนะครับ เราคลิกตรงปุ่มนะครับ เรามีตรงคำว่า option นะครับ เห็นไหม option ก็มี action ก็ได้ก็มีนะครับ เรากดตรง action ก่อน แล้วให้เป็น hair cursor คือเมื่อเราเอาเมาส์ไปวางที่ปุ่ม มันจะเปลี่ยนเป็นรูปมือ เห็นไหมครับ นี่ เปลี่ยนเป็นรูปมือ ต่อมาในปุ่มเนี่ย เขาจะให้เกิดอะไรขึ้นเมื่อเราคลิกนะครับ เช่น ผมบอกว่าเมื่อคลิกปุ่มนะครับ ให้ไปยัง go to next slide นะครับ หรือ jump slide เดี๋ยวผมขออนุญาตสร้างหน้าว่างๆมาสักอีกหนึ่งหน้า สักหนึ่งหน้านะครับ หน้าว่างๆ บวกสไลด์ด้านบน blank slide สมมุติอันนี้คือหน้าที่สองที่เป็นปุ่มเมนูเนื้อหาบทเรียนของเรานะครับ ในหน้าที่หนึ่งผมคลิกตรงปุ่มนะครับ แล้วผมบอกว่าเมื่อกดปุ่มเนี่ยเห็นไหมครับ ตรง action เนี่ยให้มัน jump to slide ไปยังสไลด์ที่สองนะครับ jump to slide ไปยังสไลด์ที่สองอ่ะผมลอง preview ดูนะครับ ดูทั้งโปรเจกต์เลยคราวนี้ นี่เห็นไหมครับ พอเราเมาส์วาง พอเราคลิกปุ๊บ มาหน้าที่สองแล้วนะครับ อ่านี่คือหน้าแรกของเราเสร็จแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ค่อนข้างจะยาวนิดนึงนะครับ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเพิ่มลูกเล่นให้กับปุ่มกันนะครับ ขอบคุณครับ